ครับ
ถ้าฝนไม่ตก
คือ ให้กินที่โรงเรือนตอนบ่าย ช่วงหน้าฝนอาจจะลงไปเดินเล่นออกกำลังกายไป
ใช่ครับ
อย่างนี้ถือว่าดูแลง่ายมากพี่เนี่ย ทำอย่างพี่สายชาติเนี่ยทำล็อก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 ไว้ บริหารจัดการง่ายเลยแบบเนี้ย
เราแก้ปัญหาเรื่องกันชนกันเองแล้วก็แย่งการเกิดการแย่งอาหารกินที่ไม่สม่ำเสมอกัน
ครับ แล้วเนี่ยพ่อพันธุ์ทำไมเขาต้องอยู่ตรงจุดกว้างเลยพี่
ก็ให้ให้ให้เขาอิสระตรงตรงช่วงที่ห้องห้องไหนถ้าเกิดว่าตัวไหนที่เป็นสัตว์เขาจะคอยเฝ้าอยู่หน้าห้องมัน
อืม
เราจะรอรอรอเข้าผสม
คือพูดง่ายๆว่าเราเอาไว้อย่างนี้ก็เหมือนว่าเอาไว้กระตุ้นตัวเมียเราด้วย
นี่คือให้ให้อิสระ ครับ
ให้เป็นสัตว์ไว
ครับ
พอเดินไปเดินมาบริเวณข้างหน้าเนี่ย ตัวไหนที่เป็นสัตว์เขาก็จะรู้เลย
ครับเขาจะรู้เลย
มาเฝ้าเลย
เฝ้าเอา
แล้วก็จะเข้าห้องเลย
ครับ
อ๋อเนี่ยเนี่ยโอ้มันเป็นระบบอย่างนี้นี่เอง เออ
ก็คือตัวตัวผู้นี่ให้ฟรีให้ฟรีให้ฟรีอยู่หน้าห้อง
เดินรอบได้เลยอยากไปไหนก็ได้
เดินรอบ ครับ
อืมแล้วเรามีอะไรต้องดูแลพิเศษไหมพี่สำหรับพ่อพันธุ์เรา
พ่อพันธุ์นี่ต้องคอยบำรุงพวกอาหารหน่อย ก็ยาบำรุงพวกเอ่อวิตามิน
อ๋อ พวกยาบำรุงพวกวิตามิน ต้องต้องดูแลตรงจุดนี้หน่อย
นิดนึง
อืม
รอบที่แล้วเมื่อสองเดือนที่แล้วก็ให้ไคโตซานไปเร่งอาหารความสมบูรณ์พอเร่งปุ๊บหลังจากนั้นมาปุ๊บไล่ชนคน
โอ้
คือนี่คือสมบูรณ์คือเป็นสัตว์เต็มที่คืออ๋อเราใช้
เออ เออ
เราเราให้เขา
สมบูรณ์เกินไป
สมสมบูรณ์เกินไป
เออ
อีกอย่างหนึ่งตัวแม่เป็นสัตว์หมดแล้วเป็นตั้งท้องหมดแล้วเนี่ยมันก็เลยเครียดก็เลยก็เลย
ครับ อืม
ชนคนแล้วแต่ปล่อยลงไปข้างล่างวิ่งขึ้นมาเลย
ครับ ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ท้องทุกตัวเลยพี่ ท้องทุกตัวไหม
ท้องทุกตัวครับ
ท้องทุกตัว
ครับ
โอ้โห
ท้องสองเดือนสองเดือนสามเดือนสองเดือนสามเดือนแก่
ครับ มีทั้งหมดกี่แม่พันธุ์นะพี่
มีทั้งหมดยี่สิบแม่พันธุ์ครับ
อ๋อ เราตั้งเป้าไว้กี่แม่พันธุ์ครับ
ก็ก็ตั้งเป้าไว้สักห้าสิบแม่พอ
ห้าสิบแม่พันธุ์เนาะพี่เนาะ
เฉพาะห้าห้าสิบแม่อย่างเดียวนะครับ
อืม แล้วอาชีพอื่นพี่เราทำด้วยทำนาทำไร่ด้วยไหม
อาชีพเสริมก็ก็คงจะเป็นพวกปลูกเอ่อผลไม้เป็นหลักแล้วก็นาทำนาด้วยหน่อยนึง
อ๋อ ครับตอนนี้เราหันมาเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงแพะเต็มตัวเลย
ครับ ครับหันมาเลี้ยงแพะเต็มตัวเลยครับ
อือฮึ ครับ
แต่วัวก็มี <laughs> วัวทอยออก
อ๋อ ถ้าพี่น้องเราบริเวณใกล้เคียงกันทรมศรีสะเกษอุบลเนี่ย ถ้าสนใจอยากเข้ามาดูงานที่ฟาร์มพี่สุดอ่าสายชาติเนี่ย โทรมาก่อนนะพี่เนาะ
ครับได้ครับ
อืม ให้คำปรึกษาท่านได้ทุกอย่าง แล้วก็อยากจะแบ่งแพะไปเลี้ยงก็ว่ากันอีกทีนึง มาดูก่อนตัวผู้นะ
ได้ได้ ได้มาดูก่อนครับมาได้มาดูก่อนครับ
ครับ ค่อยๆแบ่งกันไปนะครับผมเนาะ โอ้โห นี่ออกมาไม่ทันเยอะจริงๆ พี่แล้วอย่างนี้เรามือใหม่มันข้อแรกๆเรา ต้องดูแลอะไรมันเป็นพิเศษไหมพี่หรือว่าให้คลอดตามธรรมชาติเลย
ก็ต้องเฝ้าระวังดูเรื่องเอ่อดูสังเกตเรื่องเอ่อเต้านมครับเต้านมลงหย่อนตึงตึงตึงมากแล้วก็หลังจะรวบนิดนิดนึง
อืม อ๋อ
พอพอหลังรวบนี่ปุ๊บนี่แน่นอนเลยไม่เกินสามสี่ชั่วโมงนี่
คลอดแน่
คลอดแน่
อ๋อครับ ถ้าอย่างนี้นะพี่กี่เดือนแล้วเนี่ยที่เนี่ยตั้งท้องกันกี่เดือน
ทีนี้ได้เดือนเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าๆ
ครับ
ทับจากพ่อนี่แหละ
ครับทับจากพ่อนี่เลย
อ๋อ
ครับ
แสดงนี่แพะสาวใช่ไหมพี่
ครับแพ้สาวครับ
แพะสาว ก็อีกประมาณ สาม สาม เดือนกว่านะพี่นะ
ครับ ตัวนี้ตัวนี้ก็มาจากมาจากชัยนาทเหมือนกัน
ก็จะได้เห็นกัน อ๋อ
ครับเที่ยวนั้นเชิงมีปัญหาหน้าฝน
ครับ
ครับ
ป่วยไหม?
ไม่ป่วยเป็นหวัดธรรมดาเป็นหวัดธรรมดา
อืม มาจากชัยนาททางปิยรัตน์ฟาร์มนะตัวนี้
ครับ ครับชุดนี้เลย
ชุดนี้เลยนะแฝด
ครับ
แพะสาวๆเนี่ย
มีอยู่สี่แม่ที่ที่ที่มาตั้งท้องอยู่ที่นี่
ครับ
ครับ
หลายๆท่านก็ว่าฟางข้าวแพะกินไหมก็นี่ อย่างที่พี่สายชาติให้เห็นนี่แหละ
ครับ
กินแน่นอน
กินหมด
ถือว่าทดแทนแพงโกลาแห้งได้เลยแต่เราก็มีแปลงหญ้าปลูกอยู่ใช่ไหมพี่
ครับ มีครับมีมีแปลงหญ้าปลูกอยู่ครับ
ปลูก ปลูกหญ้าไว้เยอะไหมพี่กี่ไร่
ปลูกหญ้าไว้สองไร่ครับ
อืม เพียงพอไหม
ก็ช่วงวัดนี้ช่วงช่วงมือใหม่นี้วัดกันกันฤดูแล้งนี้ครับ
อ๋อ เราจะเอา พูดง่ายๆว่าสองไร่ที่เราปลูกเนี่ยเอาไว้ชดเชยช่วงที่แหล่งอาหารมัน มันน้อยลง
ครับน้อยลง
อย่างอย่างช่วงหน้าแล้งเนี่ย
ครับ
แต่ช่วงหน้าฝนหายห่วง
ครับหน้าฝนนี่สบายเลยเพราะละแวกนี้มีมีแหล่งอาหารเยอะ
อืม ครับ
ครับ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเตรียมเตรียมไว้หน่อยนึง
เตรียมไว้ก่อน <chuckles> เตรียมไว้ก่อนกันรูดนะพี่เนาะกันรูด
เตรียมไว้ก่อน วัดกันครับ ครับ ประเมินอีกทีก็คงประมาณอ่าตุลาหน้าเพราะมันจะครบลูปหนึ่งปีพอดีเลย
ครับ รางอาหารก็ทำแบบง่ายๆนะครับผมเนี่ย ใช้วัสดุที่มีอยู่ โอ้โฮ อย่างงี้เราให้กินเป็นเวลาหรือว่า ยี่สิบสี่ พี่ หิวตอนไหนให้ตอนนั้น
ก็อาหารข้นให้เช้าเย็นครับ
อาหารข้นนี่ให้เช้าเย็นผสมไปด้วยใช่ไหมครับ
ครับ แต่ผสมครับ
อื้อฮือ
แต่กลางวันนี่ก็ลงไปข้างล่างก็ให้พวกหญ้าพวกกระถิน
ครับ
พวกหญ้าหวานพวกนี้กลุ่มพวกนี้ห้ามกินกลางวัน
ตัวนั้นล่ะพี่
บ่าย
ชุดนี้ล่ะ แบ่งมาจากไหนแม่ไหน
ที่ตัวทีนี้ชุดนี้แบ่งมาจากชัยนาทนะครับของแม่นี้
ครับ ลูกแม่นี้
ครับ
อ๋อลูกแฝด
อันนี้แฝดผู้เมีย
เออ นี่ๆ
ตัวผู้ตัวเมีย
แม่เขาบัวขาวหัวแดงนะ
ครับขาวหัวแดง
แต่ลูกออกมาขาวหัวแดงตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เป็นแพะสีตัวหนึ่ง
ครับ
อืม
เป็นตัวเมียตัวตัวสีเนี่ยเป็นตัวเมีย
ครับ เราทำพยาธิยังไงหรือยังพี่ตัวเล็กเนี่ย
อ่าตัวเล็กนี่กรอกกรอกยาถ่ายพยาธิเข้าไปครับ
อ๋อ สามารถกรอกได้แล้วนะ
กรอกได้แล้วครับ
เป็นพยาธิกรอกมันจะเบากว่านะครับ
อ่าถ้าฉีดแล้วก็จะแรงไปก็
ครับ
ก็กรอกพยาธิได้เลย
อืม
ตอนนี้รออีกประมาณสักเดือนกว่าๆก็น่าจะทำวัคซีนได้แล้ว
โอ้ รอ รออีกหน่อย
ครับรออีกหน่อย
แล้วตัวนี้ล่ะครับ ตัวที่ท้อง
ตัวนี้ตัวนี้คลอดมาแล้วตัวลูกแฝดตัวนี้ที่นมไม่มีมีปัญหาเรื่องเรื่องเรื่องนม
โอ้ ยังไงพี่ปัญหาเป็นยังไง?
อ่าที่แรกสังเกตดูมาท้องแก่ๆนี่เต้านมมีแต่พอใกล้จะคลอดปุ๊บทำไมเต้านมมันเริ่มหายลงก็ยังก็ยังวิเคราะห์ไม่ออก
อ๋อ น้ำนมน้อย
ครับน้ำนมน้อย
อืม
พอคลอดมาปุ๊บมาบีบอ่าเอาไขมันออกปุ๊บมันมีอยู่ช่วงแรกๆประมาณไม่เยอะ
ครับ ครับ
ปีสองปีลูกได้กินอยู่หน่อยนึง
อืม เราฉีดยาบำรุงยังพี่?
ฉีดยาบำรุงสามวันซ้อนเลย
ก็ยังไม่มีนม
ก็ยังไม่มีครับ
เออ นี่เป็นเพราะอะไร น่าจะเป็นที่สุขภาพร่างกายเขาเองหรือเปล่า หรือยังไง?
อันนี้อันนี้ยังวิเคราะห์ยังไม่ออกก็ยัง
ยังไม่ชัดเจน
ยังยังยังไม่ชัดเจนครับแม่เขาแข็งแรง
แต่ดูเขาแข็งแรงนะพี่ ดูแข็งแรง
ครับต่างต่างจากต่างกับอ่าแม่ที่เขามีเต้านมแล้วก็ให้นมลูกเนี่ยเขาจะเขาจะสู้กว่านี้
ครับนี่ปึ๊กเลย
แต่ อันนี้อันนี้ขึ้นมาปึ๊ก
ครับ
แต่ปึ๊กนี่ถ้าปึ๊กนี่จะเป็น มันจะเป็นผลอีกอย่างหนึ่งคือจะเป็นเป็นรอบรอบเป็นสัตว์เร็วขึ้น
อ๋อ
ถ้ามันสมบูรณ์ขึ้น
นี่เวลาให้ก็ให้ลูกแฝดเหมือนกันแต่ด้อยคือไม่ยอม
ครับแฝดครับ
ไม่ ไม่ค่อยมีน้ำนมให้ลูก
ไม่ไม่ค่อยมีนะให้ลูกก็เลยเป็นภาระของ
อืม
เจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์ม
มัน ยาบำรุงก็ฉีดแล้ว
ครับ
โอ้โฮ แสดงว่าเดี๋ยว เดี๋ยวน่าจะเป็นที่สุขภาพเขาด้วย อย่างตัวนี้แม่ แม่คลอดใหม่เนี่ยก็จะเป็นอย่างเงี้ย เวลาให้ลูกให้นมได้ก็จะซูบอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวสักพักก็จะดีขึ้น
ครับตัวนี้ตัวนี้ยาคือแยกจับแยกแล้ว
อืม จับแยกเลยใช่ไหมพี่
ครับจับแยก
อืม ไม่งั้นก็กินนมแม่นั่นแหละ
ใช่ถ้าถ้ากินนมแม่ปุ๊บจะสู้ต่ออย่างนี้
โอ้โฮ ตัวเล็กนี่รู้สึกว่าจะเยอะเลยนะ
ครับ
หลายตัวแล้วมั้งพี่ เป็น สิบ แล้วมั้ง
ก็เก้าตัวแล้วครับ
เก้า ตัวแล้ว
เก้าตัว
อ๋อ
เก้าตัวแล้วตัวนี้เอามาใหม่ก็เพิ่มเป็นเก้าพอดี
ครับ นี่ตัวนี้ก็ท้อง
แต่ตัวนี้ตัวนี้เลี้ยงลูกอยู่ ก็มันจะมีแฝดเออมันจะมีออกเช้าเย็นมีอยู่คู่นึง
อืม ครับ
หน้าตาคล้ายกันเลย
อืม โอ้โฮ พ่อพันธุ์นี้ กินไปทั่วจริง ๆนะ
ตัวผู้เลย
กินไปทั่วเลยนะ
กินไม่ทั่วเลย
เรา เราไม่ ไม่ ไม่ได้สนใจว่าตรงไหน ๆ กินอย่างเดียวเลย
ครับ
แล้ว
มี
ช่วงเวลาไหนพี่ที่เราต้องปล่อยลงไปข้างล่างมั่ง?
เอ่อหลังประมาณสักสิบโมงครึ่งไป ให้
ให้เขาลงไปข้างล่าง
ลงไปข้างล่างครับ
อ๋อ คือลงไปเดินผ่อนคลาย
ก็
อย่างงี้เหรอพี่
ครับผ่อนคลาย
ครับ
นอนเล่นอาบแดดอะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
หาใบไม้มาให้มันกินบ้างเลยเนี่ย
ๆเดี๋ยวเรา พาพี่น้องไปชมแปลงหญ้าของพี่ ชมแปลงหญ้าของพี่สายชาตินะครับโอ้โฮ
อะไรเลยกินดื้อ
ไอ้ สอง ตัวนี้ยอมรับว่าสวยจริง ๆ พี่ ดื้อด้วย แล้วนี่ ๆ ๆ สองแม่พันธุ์ในอนาคตเนี่ย สวยกริ๊บเลยเนี่ย นี่ ห้องคลอดของพี่สายชาติเนี่ย ที่ทำให้น้องแพะอยู่นี่ รองด้วย อ่า ตาข่ายพลาสติกนะครับผมนะ แล้วก็รองด้วยฟางข้าวนะ เพื่อจะให้ความอบอุ่นสำหรับตัวเล็กนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งฟาร์มที่น่าสนใจ
ใครยอมใคร
เพื่อเป็นแนวทางสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจที่รับชมทางบ้านนะครับ ระบบน้ำก็ใช้น้ำประปานะพี่เนาะ ใช้น้ำประปา
น้ำประปา น้ำบ่อน้ำ
น้ำบ่อด้วยพี่
ขึ้นมาครับต่อก๊อกขึ้นมา
อืม แล้วที่นี่แพะต้องอารมณ์ดี เพราะว่ามีวิทยุให้ฟังด้วย
ครับ <laughs> พอกินเสร็จแล้วก็เปิดวิทยุให้ให้ฟัง
<laughs> เออเออ ไปพี่เดี๋ยวไปตัดหญ้ากัน ไปดู
ครับ
ครับ ๆ
ไม่ยอมเลิกลาแล้วเนี่ยมันเล่นกันเนี่ย
โอ้ทางขึ้นทางลง แต่นี่เขาก็ปล่อยอิสระตัวเนี้ย สอง ตัวเนี่ย
ครับ
สาวของที่ไหนสามเนี่ย
โอ้โฮสาม
สาม
สวยทุกตัวเลยเนี่ยพ่อพันธุ์ได้เลย
เดี๋ยว วิ่งลงยังโอ้โหกระโดดตีแล้วกระโดดสองขาเลย
เหรอ โอ้โฮ
<laughs> เอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้ว
เนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ
<laughs>
นะ เออ นี่
หัวดำหัวแดงเอาดิเอา
นี่ ๆๆเป็นพ่อพันธุ์ได้สบาย ๆ เลยเนี่ย
นี่แหละ
อันนี้ก็กินเชือกโป้งเชือกโป
ใหญ่เลยนะพี่เนาะจัดว่าใหญ่เลย
ครับ
จริงแล้ว
จัดว่าใหญ่เลย เหมาะมาก ๆ เลย
เสียดายถ้าแม่ถ้าแม่มีนมนะ จะใหญ่กว่าชุดนี้ใหญ่ขึ้นอีก
อืม
ไม่เป็นไร
ตัวนี้เราได้นมกระป๋องช่วยไหมครับ?
ใช้ใช้นมกระป๋องครับ
อืม
ใช้นมกระป๋องตัวรอบนึงก็สองขวด
ไปดูก็ใหญ่ดูนะ
ครับ
เช้ากลางวันเย็น
อันนี้ก็หนามาแล้ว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 นี่ลงมาแล้ว
อ๋อ
อันนี้
โอ้
อันนี้อันนี้เกือบแปดออกหัวตัวตัวหนึ่งออกตอนเช้าอีกหนึ่งตัวหนึ่งออกตอนเย็น
เอา
ครับ
ไอ้วันใหม่กับปีใหม่
เอาเอา
ตัวนี้จัดว่าสวยพี่ จัดว่าสวยเหมือนกัน
อันนี้ผลงานมาจากชัยนาท
ชัยนาทนะ
อันนี้ไม่เล่นกับเขาเนี่ย
โอ้โฮ
อันนี้ไม่มีอารมณ์เล่นกับเขาเนี่ยจะกินจะเชือกฟาง
มันจะอ้อนคนตัวนี้อ้อนคนติดคนไปแล้วก็เลยกลายเป็น
อืม
ภาระนิดนึง
<chuckles>
ห้ามเลยโอ้โหจะเจอปัญหานี้เป็นภาระเลย
แต่ก็ถือว่าเงียบนะพี่เนาะแต่เราเลี้ยงมายังไม่มีตายนะพี่
ครับ
ยังไม่มีนะ
ยัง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 ไม่มี
ยังไม่มีตาย
ไม่มีอะดีแล้ว
ถือว่าโชคดีเลยครับผมเนี่ย
ก็ศึกษาศึกษาจากคลิปของน้าหน่อยนี่แหละเออไปหลายๆที่หลายทางก็เป็นประสบการณ์ก็เออเอามาใช้เอามาใช้กันไว้ก่อน
ครับ ครับ ดีเลยดีเลยเงี้ย
ถ้ากันไว้ก่อน
แล้วก็โรงเรือนโล่งโปร่ง
ครับ
โล่งมาก ๆ ไปพี่เดี๋ยวไปชมแปลงหญ้ากัน ไป
ครับ